สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับ นัดที่ ยี่สิบห้า ของทีมลิเวอร์พูลกับวูฟแฮมตันก็จบลงไปแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า ลิเวอร์พูลก็เก็บสามแต้ม ไว้ได้อย่างหืดขึ้นคอนะครับ นั่นคือ เอ่อ ที่แอนฟิลด์นะครับ เจอกับวูฟ <coughs> ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ถึงแม้ว่ารูปเกมในครึ่งหลังอาจจะ วุ่นวายกันสักนิดนึง แต่ก็นั่นคือแต้มที่สวยงามนะครับสามแต้มที่สวยงาม วันที่ ยี่สิบ นะครับ วันพฤหัสที่ ยี่สิบ เนี่ย ลิเวอร์พูลเนี่ยจะจะยกพลพรรคไปเยือนวิลล่าปาร์ค ที่สนามวิลแอสตันวิลล่านะครับ ซึ่งขณะนี้แอสตันวิลล่าเนี่ยอยู่ลำดับที่ เก้า ลิเวอร์พูลอยู่เป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ เป็นนัดที่ ยี่สิบเก้า นัดนี้เนี่ย หลีกทางให้กับนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพนะครับ ที่ลิเวอร์พูลจะต้องไปเจอกับนิวคาสเซิล ซึ่งมันตรงกับโปรแกรมนัดที่ ยี่สิบเก้า พอดีเป๊ะเลย ดังนั้นทางพรีเมียร์ลีกเขาเลย ยกยอดวันนั้น ล่นเข้ามาวันนี้ก็คือวันพฤหัสที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ เวลาตีสองครึ่ง โอ้โห นอนดึกกันจ้าละวันเลย ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็มาดูกันก็แล้วกันครับว่าสถิติในการพบกันเป็นเช่นไรนะครับ ในสิบปีให้หลังมาเนี่ยแอสตันวิลล่านะครับ เจ้าบ้านเนี่ยพบกับลิเวอร์พูลไปทั้งหมดเนี่ยยี่สิบห้าครั้งนะครับ เอาชนะลิเวอร์พูลได้หกนัด แล้วก็เสมอสี่ แล้วก็แพ้สิบห้านัดนะครับ ดังนั้นโอกาสที่ ที่แอสตันวิลล่านี่ทางคอมพิวเตอร์เนี่ยเขาคำนวณออกมานะครับมีแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่จะกลับมาชนะ ลิเวอร์พูลได้ อันนี้ไม่อยากจะเชื่อ เจอเจอกับวูฟบอกว่า แปดสิบสาม พอครึ่งหลังมาโอ้โหก็ตับกับตาลปัดกันน่าดูเลยนี่นี่คือเป็นข้อมูลนะครับ เป็นข้อมูลที่ ถ้าภาษาบ้านเราก็คือฟังหูไว้หูนะครับ เป็นเป็นแนวทางในการรับชมก็แล้วกันนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซูเปอร์คอมให้อย่างนั้นนะครับ ก็ตามสถิตินะครับ แข่ง ยี่สิบห้า เจอกันมาทั้งหมดใน ยี่สิบห้า แอสตันวิลล่าสามารถเอาชนะได้แค่ หก เสมอ สี่ นอกนั้นแพ้ให้กับลิเวอร์พูล สิบห้า นัดนะครับ ก็สถิตินัดเหย้าของแอสตันวิลล่านะครับ ที่วิลล่าปาร์คเนี่ย ในฤดูกาลนี้นะครับ สองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เนี่ย แข่งไปทั้งหมดเนี่ย สิบสาม นัด แข่งไปทั้งหมด สิบสาม นัดเนี่ย เอาชนะคู่แข่งได้ หก เสมอ หก แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับ ยิงยิงชาวบ้านเขาได้ ยี่สิบเอ็ด ลูก เสียตั้ง สิบห้า ลูกนะครับ ดังนั้นโอกาสที่วิลล่าจะเสียประตูให้กับลิเวอร์พูลมีแน่ๆครับ มีแน่ๆครับในแมตช์ในแมตช์ นี้นะครับ ในแมตช์ที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยครับ ส่วนลิเวอร์พูลนะครับ สถิติในการไปเล่นทีมเยือนนะครับ ไปเยือนไม่ว่าจะไปเยือน คนโน้นคนนี้คนนี้คนนั้นน่ะสิบสามนัดตั้งแต่เปิดฤดูกาลมานะฮะ ชนะชาวบ้านเขาได้เก้าเสมอสี่ยังไม่แพ้นะครับไปเยือนยังไม่แพ้เลยเช่นไปเยือนกูดิสันปาร์ค ในล่าสุดเนี่ยที่เสมอกับเขามา สองสอง เนี่ยไม่แพ้นะครับเออดังนั้น โอกาสของลิเวอร์พูลเนี่ย จะเยอะเลยครับที่จะเก็บแต้มออกจากวิลล่าปาร์คได้เนี่ยถ้าดูตามสถิตินะครับ ยิงประตูได้ทั้งหมดสามสิบสี่ลูกเสียสิบสี่ลูกโอ้ไม่เบาเหมือนกันครับเสียแทบจะเสียแทบทุกนัดค่าเฉลี่ยเสียอยู่ มีมีโดนยิงแน่ๆหนึ่งลูกขึ้นนะฮะอืมไม่แปลกครับไม่แปลกครับเจอวูฟวันนี้ก็ยังโดนยิงอยู่เลยคาแอนฟิลด์เลย แต่ดีที่เก็บสามแต้มได้นี่คือสถิติ ของนัดเยือนของลิเวอร์พูลนะครับ ดังนั้น คาดว่านะครับคาดว่า ถ้าตัวเลขทางสถิติเนี่ยมันบ่งบอกอยู่แล้วว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยไปเยือนเนี่ยไปเยือนเขาเนี่ยมีแต้มกลับมาแน่นอนดังนั้นลิเวอร์พูลไม่แพ้ครับแอดมินว่าไม่แพ้ ไม่แพ้วิลล่าแน่นอนอาจจะเสมอหรือว่าอาจจะเก็บมาสามแต้มเลยก็ได้นะครับส่งไปทางนั้นนะครับ สอดคล้องกับซูเปอร์คอมให้ ให้วิลล่าชนะแค่สามสิบสองดังนั้นไอ้หกสิบแปดนี่เป็นของลิเวอร์พูลนะครับเป็นของลิเวอร์พูล แต่ว่าไอ้หกสิบแปดนี่ไปซอยลงไปหน่อยหนึ่ง อาจจะมีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะชนะแอสตันวิลล่าที่เหลือประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เป็นเสมอไปอืมไอ้ตรงนั้นนะซูเปอร์คอมไม่ได้ลงรายละเอียดไว้ลงรายละเอียดแค่ว่าโอกาสจะชนะ มีอ่าวิลล่าชนะมีสามสิบสองแต้มเท่านั้นอืม ดังนั้นในการพบกันห้านัดล่าสุดเนี่ย แอสตันวิลล่าเนี่ย แพ้สามเสมอสองนะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับไม่ไม่เอาสิบปีนะครับเอาเอาห้านัดเถิบๆเข้ามาเนี่ย ที่เจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยแพ้ไปซะสามเสมอสองไม่ชนะเลยนะครับในห้านัดเนี่ยฮะ ไปแพ้นัดเหย้าเนี่ยหนึ่งนัดแล้วก็เสมอหนึ่งนัดนะครับเนี่ยฮะอืม ส่วน ไปเจอกันที่แอนฟิลด์สองนัดเนี่ยเสมอหนึ่งนัดนะครับล่าล่าสุดวิลล่าไปแพ้แพ้ที่แอนฟิลด์นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับเออ นั่นคือสถิติห้านัดล่าสุดนะครับ เอ่อ สถิติ ล่าสุดเลยนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยเสมออิปสวิชมาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ย เพิ่งเอาชนะวูฟแฮมตันมาได้สองประตูต่อหนึ่งนี่นี่คือล่าสุดนะครับ ดังนั้นติดตามรับชมไปด้วยกันนะครับว่าผลโอกาส ที่ลิเวอร์พูลจะเก็บแต้มออกมาจากวิลล่าปาร์คได้นี่ไม่ว่าหนึ่งแต้มหรือสามแต้มเนี่ยจะเป็นไปได้มากน้อยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หรือไม่นะครับ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เสียด้วยซ้ำไป ที่คาดการณ์ไว้ว่าลิเวอร์พูลจะมีชัยในวิลล่าปาร์คนะครับถ้าหากทำได้ก็จะหนีเป็นเก้าแต้มหนีอาร์เซนอลเป็นเก้าแต้มนะครับซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยจะมีมีคิวดวล ดวลเกือกกับเวสต์แฮมที่อิมิเรตสเตเดียมไม่น่ามีปัญหาครับอาร์เซนอลน่าจะเอาชนะได้ไม่ไม่ยากนะครับเออ อ่ะสำหรับวันนี้ ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับอ่ะคลิปนี้ จะถูกอัปโหลดลงไปในวัน วันวันอังคารก็แล้วกันหรือวันจันทร์นะครับเดี๋ยวดูความเหมาะสมอีกทีหนึ่งนะครับผมก็จะเร่งนำลง YouTube ต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงและร่ำรวยๆนะครับสวัสดีครับ